ค่ะน้องต้องคะสวัสดีคุณผู้ชมกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะวันนี้พี่ตุ้ยกับน้องต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะพามา พบกับโฉนดคุดแดงอีกแล้วค่ะ
ใช่สวนคุณแดงเออ
โฉนดคุดแดงเนื้อที่น้องต้อง
สูง <chuckles>
150 ตารางวา
ค่ะพี่ตุ้ย
นะคะจะเป็นตรงนี้150 ตารางวาค่ะ
จากนี่ เสานี้
ติดถนนนี้เลยนะคะ
ถนนลาดยางเลย
ค่ะ
ไปเสานู้น
ผมเรียบร้อยค่ะ
ค่ะพี่ตุ้ย
ค่ะน้องต้องเชิญค่ะ น้องต้องค่ะตรงนี้ที่มาถึงเสาไฟด้านนี้เพราะว่าถนนตรงนี้จะขยายอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เขามีโครงการจะขยายถนนค่ะ ก็เลยต้องเว้นระยะไว้
เจริญรุ่งเรืองค่ะน้องต้อง
ใช่ใช่ค่ะ เขาจะขยายให้กว้างขึ้นอีกค่ะ
ต้องขยายมาอีกนะคะ ถึงตรงนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่ตุ้ย
น้องต้องขาในเมื่อโชว์โฉนดแล้วเราพามาดูคุณเข้ามาดูหมุดเลยค่ะ
ขา ค่ะ อ๋อได้ค่ะพี่ตุ้ย
150 ตารางวาค่ะ
ค่ะ
คุดแดงพร้อมโอนค่ะน้องต้องค่ะนี่หมุดค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
นี่ค่ะ
พร้อมโอนได้เลยนะคะน้องต้องติดกับเสาไฟเลยค่ะน้องต้องค่ะ
ใช่ค่ะพี่ตุ้ย <chuckles> พี่ตุ้ยนี่ชอบเสาไฟ <laughs> ชอบเสาไฟ
<laughs> ชอบเสาไฟค่ะแล้วก็ชอบน้ำด้วย
ชอบน้ำด้วย
<laughs> ชอบเสาไฟชอบน้ำนะคะ
ค่ะ
ที่ตรงนี้นะคะไฟฟ้าประปา
ค่ะ พร้อมค่ะ
ครบ
ครบเรียบร้อยนี่ดูแป้นดูไฟฟ้า
ค่ะแล้วก็น้องต้องรบกวนแผนด้านหลังให้คุณเขาดูด้วยค่ะ
เออ
นะคะ
นี่ ปลูกต้นกล้วยไว้ค่ะต้นกล้วยต้นมะม่วง
150 ตารางวา ได้ค่ะ
ค่ะพี่ตุ้ย
โอเคค่ะเดี๋ยว
หน้ากว้างหน้ากว้างไหมคะพี่ตุ้ย
หน้ากว้างด้านหน้าใช่ไหมคะน้องต้องแผ่นด้านหน้าเลยค่ะ
หน้ากว้าง
ตั้งแต่หมุดนั้นนะคะไปถึง
ตั้งแต่หมุดนี้นะคะเสานี้นะคะ
เสาไฟไหมคะ เสาไฟ
ไปเสานู้น 17 เมตรค่ะ
17 เมตรค่ะลึกแล้วค่ะน้องต้องถึงนู่นเลยค่ะ
ลึกคือยาวเข้าไปก็ 34 เมตรค่ะ
34 เมตร ค่ะ นะคะยังไงเดี๋ยวฝากไว้ด้วยเนาะ
ค่ะพี่ตุ้ย ค่ะ
ที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าที่นี้มีดีอย่างไรค่ะ
ค่ะพี่ตุ้ย
ค่ะน้องต้องค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าที่นี้
ค่ะ ค่ะพี่ตุ้ย
มีดีเยอะเลยค่ะน้องต้องตรงนี้คือหลังที่ใช่ไหมคะต้อง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเนี่ยนะถม
เราหลงไหลในสวนมะม่วง
นี่ข้างหลังที่ก็มีทางนะคะ เห็นเปล่า
ติด
ใช่มีทางสองด้านเลย
ทางสองด้านเลยเนอะ แต่ด้านหน้าที่เราก็อย่างที่บอกที่ตอนแรก
ใช่ เป็นถนนลาดยางค่ะพี่ตุ้ย
ถนนลาดยางน้องต้องขาต้นกล้วยเยอะมากมายขนุน
ต้นกล้วยเยอะมากมายค่ะ
ชมสวนกันก่อนดีกว่า
ชมสวน ชมสวน ชมสวน
น้องต้องขา
ฮะ
งดงามไหมคะ
นี่เพิ่ง
อุ้ย
เอามาลงลูกน้อยๆลูกน้อยๆ <laughs> เออ
โอ้สวยงามค่ะ อันนี้จากด้านหลังที่นะคะแล้วก็มีในสวน
เดี๋ยวมันก็โตขึ้นอีกนะคะ
ด้วยค่ะ
ค่ะพี่ตุ้ย
อย่างที่บอกนะคะเนื้อที่อยู่ที่
150 ตารางวาค่ะพี่ตุ้ย
150 ตารางวาราคา 300,000 บาท
ค่ะพี่ตุ้ย
ค่ะราคา 300,000 บาทนะคะน้องต้องขาตรงนี้อยู่ที่หนองหญ้าไซสุพรรณบุรี
ขา ค่ะ
ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะกรุงเทพของเรา
ค่ะ
125 กิโลเมตรค่ะแล้วก็
25 ค่ะ อ๋อ เนาะ
โรงพยาบาลหนองหญ้าไซ
หนองหญ้าไซ
7
7 กิโล
กิโลเมตรค่ะ 7 กิโลเมตร
ตลาดหนองหญ้าไซ
ตลาดนัดที่ใหญ่ๆที่เป็นหนองหญ้าทรายอยู่ที่ 7 กิโลเมตร
โลตัส ปั๊มน้ำมันปตท 7 กิโลเมตรหมดเลย
ค่ะ โลตัสใหญ่เหมือนกันค่ะ
ค่ะอ๋อ
ปั๊มน้ำมันปตท.
แล้วก็มีวัดหนองทรายก็ 2 กิโล
อ๋อถ้าวัดหนองทราย 2 กิโล
ตรงนั้นก็มีตลาดนัดแล้วค่ะ
อันนี้พี่ตุ้ยเคยไปตลาดนัดที่นั่นค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
วัดหนองทรายนะคะอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้คือโฉนดคุดแดงพร้อมโอน
ค่ะพี่ตุ้ย
พื้นที่ถมแล้วสวยงาม่
ใช ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะขยายถนนอีก น้ำพร้อม
ค่ะ
ไฟพร้อม
ค่ะพี่ตุ้ย
ต้นไม้พร้อมค่ะนะคะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วย
ค่ะ
150 ตารางวาราคา 300,000 บาท
ค่ะที่สวยค่ะ ค่ะพี่ตุ้ย
ติดต่อพี่ตุ้ยกับน้องต้องมานะคะ
ค่ะติดต่อมานะคะ
ค่ะ ยังไงรออยู่โฉนดไปนี้รออยู่ค่ะ
ค่ะ
นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพบก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นคลิปเส้นทางการไปที่ดินของเรานะคะ มาให้ชมเราต้องค่ะที่นี่คือ
ค่ะ โรงพยาบาลหนองหญ้าไซค่ะ
โรงพยาบาลหนองหญ้าไซที่ว่า
กำลังนี่ ก่อสร้างเพิ่มด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ห่างจากที่ดินเรา 7 กิโลเมตรนะคะ
ใช่ค่ะพี่ตุ้ย
นี่ค่ะ น้องต้องพาคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
ค่ะ เป็นโรงพยาบาลใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็กำลังก่อสร้างตึกเพิ่มด้วยค่ะ
เจริญมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องต้องขาเราพาคุณผู้ชมเขาไปดูต่อเลยนะคะว่าเจริญแถวที่ที่เรา
ค่ะ ค่ะ โลตัสอะไรเงี้ยเหรอคะพี่ตุ้ยปั๊มน้ำมันใช่ไหมคะ
บอกใช่ใช่ใช่ ค่ะตามไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องต้องคะ
ค่ะ
ต่อเลยค่ะ จากตรงนู้นมาที่
ค่ะ ตรงนู้นนะคะโรงพยาบาลหนองหญ้าไซ
ค่ะ โรงพยาบาลนะคะ ต้องนี่อะไรคะ
มานิดเดียวถึงโรงเรียนอนุบาลหนองหญ้าไซค่ะ
กว้างขวางค่ะ
เป็นโรงเรียนใหญ่กว้างขวางนะคะ
ค่ะห่างจากที่ดินที่เราบอกคุณเขาประมาณ 7 กิโลเมตรเนอะ 7 กิโลเมตรค่ะ
ใช่ค่ะแค่ 7 กิโล
ยังไงแพนให้เขาดูความกว้างของโรงเรียนเลยนะคะ อันนี้ค่ะ
อาค่ะ นี่นะคะ ตั้งแต่นู่นเลยนู้น รั้วนู้นเลยค่ะ รั้วนู้นเลย ยาวเลยค่ะ ถึงนู่นเลยค่ะ
เจริญมากๆเลยนะคะน้องต้องคะเราไปต่อกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่ตุ้ยค่ะ
ไปค่ะน้องต้อง ค่ะ อันนี้นะคะน้องต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
หอนาฬิกาค่ะ เห็นไหมคะ
หอนาฬิกาบรรหารค่ะ
แพนมาเลยค่ะโลตัส
นี่โลตัส
ด้านหลังค่ะ
ค่ะ
ตลาดน้องต้อง
ตลาดสดหนองหญ้าไซตลาดใหญ่เลยนะคะ
เซเว่นออกมาเลยค่ะ
มีเซเว่น
ธนาคารออมสิน
ธนาคารออมสิน
ปั๊ม
ปั๊มปตท.อยู่ทางนู้น
ปตท.
เดี๋ยวดูขอซูมนะคะพี่ตุ้ย นู่นนะคะ ปั๊มปตท.นะคะ ทางนี้ร้านอาหารแล้วก็มีเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะของกิน
ตรงนี้ก็มีแว่นท็อปเจริญ
ค่ะ
มีร้านอาหารอร่อยๆนะคะ
น้องต้องคะปั๊มพีทีนู้นก็มีอีกค่ะ
นู่นตรงนู้นก็มีปั๊มพีท
เลือกได้นะคะ ธนาคารมีเยอะแยะเลยนะคะ
ี ธนาคารเยอะแยะค่ะ
คราวนี้
โอ้ยหนูซูมโดนนะพี่ตุ้ย เดี๋ยวนะคะพี่ตุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
ค่ะโอเคค่ะน้องต้อง
โอเคค่ะ
จากตรงนี้ไปที่ที่เราบอกคุณเขาอยู่ที่7 กิโลเมตรนะคะ
ใช่ก็ประมาณ7 กิโลค่ะ
ยังไงก็
ใกล้กับโรงเรียนอนุบาลกับโรงพยาบาลเมื่อกี้เลย
ไม่ ค่ะ
นิดเดียวเอง
อย่างที่บอกนะคะคือ7 กิโลเมตรแล้วก็เจริญมากๆเลยค่ะ
ค่ะพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยขับคนนี้หน่อยเดี๋ยวรถเฉียวพี่ตุ้ยค่ะพี่ตุ้ย
<laughs> มีของกินมากมายนะคะ
<laughs> ค่ะ
ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะหนองหญ้าไซสุพรรณบุรีค่ะนะคะ
ค่ะพี่ตุ้ย ค่ะวันนี้เรามาพาท่านผู้ชมมาดูกันนะคะว่าตรงไหนมีของกินของอร่อยของอะไรดีๆ
ค่ะเจริญค่ะเจริญมากๆค่ะขอบคุณนะคะฝากไว้ด้วยค่ะพี่ตุ้ยกับน้องต้องค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ